สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการบ้านแคลขั้นที่ 2 ข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้ก็จะให้หาลิมิตของตัวนี้นะครับ ขั้นแรกจะเห็นได้ว่า ทุกๆพจน์เนี่ยมันจะมี h ตัว h เนี่ยติดอยู่ ซึ่งเราก็สามารถดึง h ออกมาได้ ก็จะได้ลิมิต h เท่ากับ 0 เหตุผลที่เราต้องดึง h เนี่ยก็คือถ้าเราแทน h เข้าไป take ลิมิตที่มี h เข้าใกล้0เนี่ยทุกตัวจะเป็น0ส่วน0แล้วก็หาค่าไม่ได้ เราก็จึงต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เป็น0น่ะก็คือไม่เป็น0ส่วน0ก็คือเราก็ลองดึง ตัวร่วมมาก่อนก็จะได้ h x กำลัง2บวก 3x บวก h กำลัง2ส่วนด้วยตัวล่างก็ดึงได้เหมือนกันนะครับก็ h 2x บวก 5h เห็นได้ว่า h สามารถตัดกับ h ได้ข้างล่างข้างบน ก็จะได้ ลิมิต h เข้าใกล้0 x กำลัง2บวก 3x บวก h กำลัง2ส่วนด้วย 2x บวก 5h ต่อไปเราก็ take limit นะครับ พอ take limit แล้ว ตัวที่มี h เนี่ย เมื่อมาคูณกับตัวอะไรก็ที่มันเป็น0ใช่ไหมครับ ก็มาคูณกับตัวอะไรก็จะได้เท่ากับ0ก็ตัวแรกไม่มี h ก็เหมือนเดิมครับ ตัวที่2ด้วย ส่วนตัวที่3เนี่ยมันเป็น h ก็คือ0กำลัง2ก็คือ0ส่วนด้วย 2x 5คูณกับ0ก็ได้0นะครับ ก็จะได้ x กำลัง2บวก 3x ส่วน 2x เห็นได้ว่ามันมี x นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยก็น่าจะตัดกันได้ก็ดึงตัวร่วมมาครับ ก็จะได้ x บวก3ส่วนด้วย 2x x เนี่ยตัดกันได้ ก็จะได้เท่ากับ x บวก3ส่วน2ครับ